ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม มาพบกับผมนะครับช่อง YouTube คิงผักกางมุ้งนะครับ คลิปนี้ก็พามารับชมแพ็คคู่นะครับ แพ็คคู่ อ่าแคทเทอร์ปิล่านะครับ สามสองศูนย์นะครับ รถขุด ไอ้หนุ่มอเมริกัน ครับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น CAT นะครับ เกรดเดอร์แคทเทอร์ปิล่าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้ทำทางอยู่นะครับทำทางสิบล้อนะครับ ยังไม่ไหม้อยู่นะครับสียังไม่ตลอกเท่าไหร่นะครับตอนนี้ ถังน้ำมันพลาสติกนะครับ สีนี่ยังออกมาใหม่ๆอยู่เลยนะครับ นะครับแคทเทอร์ปิล่าสามสองศูนย์นะครับ รุ่นนี้นี่ถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับ เครื่องยนต์หกสูบนะครับ หกสูบความเร็วเทอร์โบ ร้อยห้าสิบแปดแรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ ซี เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เต็มแล้วครับ ทำก็ของแคทนะครับ รุ่นนี้ก็มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ มีกล้องหลัง ถังน้ำมันพลาสติก น้ำหนักตัวนี้ก็อยู่ประมาณยี่สิบสองตันนะครับ น้ำหนักปฏิบัติการ ช่วงล่างก็ล้อลื่นแปดลูกนะครับ แกเรียสองลูก ปุงกีนี่ประมาณกันนี้น่าจะประมาณหนึ่งคิวนะปุงกี หรือว่าหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งคิวนะครับประมาณนั้น เดี๋ยวมารับชมแก๊สนะ ดูนะครับสียังไม่ตลอกนะครับร้อยสี่สิบเอ็ดกันนี้ ถังน้ำมันพลาสติก กระบอกสีดำนะครับ รุ่นนี้มีระบบชั่งน้ำหนักให้ด้วยนะครับ ก็เป็นอานกุศะนะครับ เป็นอานกุศะ อานกุศะบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับ เก็ต ตัวนี้ยังเป็นโลโก้เก่านะครับ เก็ตโลโก้เก่า ปัจจุบันก็มี new logo นะครับ สามสองสาม จี ซี นะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็น next gen แล้วนะครับสามสองศูนย์ next generation ช่วงล่างนี่ใหญ่นะครับเก็ต ใบแตกก็แปดสิบเซนนะครับ อ่า roller ถึงแปดลูกนะครับ แคเรียสองลูก ถือว่าเหมาะสมกันนี้ครับกับอันใหญ่ๆแบบนี้นะครับเก็ต แม่ลม ลมแรงครับ แต่งสโลปโรดำนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราดำนะครับ ดูพี่ร็อก โอ้โห สุดจัดครับพี่ร็อก คุณกระจายนะครับมา แม่ คุณตลบอบอวนเลยนะครับ ไอ้ร็อกโอ้ แม่ลั่นเลยนะครับมีเดียว แรงครับแรง แล้วครับดำมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าเก็ตนะครับสามสองศูนย์ Next Gen นะครับ ตักใส่สิบล้อนะครับผม เดี๋ยวดูกันว่ากี่ตักครับ โอ้ ไม่ฝุ่นเยอะครับฝุ่นเยอะ ตักแรกผ่านไปแล้วนะครับตักที่สองครับ แม่เสียงเครื่องยนต์นี่นิ่มมากนะครับเจ้าทีเจ็ดจุดหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องยนต์หกสูบนะครับ ถ้าเป็นสามอ่าสามสองศูนย์ จี ซี ก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์หกสูบนะครับ ไอ้หนุ่มอเมริกานะครับ ไอ้หนุ่มมากัน สุดยอดนะครับสุดยอดรถขุดนะครับในโลก เกตเตอร์ปิลล่านะครับ ก็มีอยู่สองตัวนะครับสามสองศูนย์นะครับ Next Gen นะครับ ก็อีกคันนึงจอดนะครับวันนี้ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้มาตายนะครับสามสองศูนย์ Next Gen นะครับ ปกติก็เราจะตายแต่สามสองสามนะครับ เดียวโลโก้นะครับ แหมสิบล้อนี่มีแต่ใหม่ๆทั้งนั้นนะครับ หม้อใหญ่นะครับแกตเตอร์เบลล่านะครับ ตูดนี่ใหญ่มาก อ่าเต็มแล้วครับ โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับนี้ก็สวัสดีครับ